ครับ สวัสดีครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้สิมาซ่อมเครื่องซักผ้าตัวนี้ครับ samsung บ้านเจ็ดกิโลหรือหกกิโลนะครับ อาการขึ้น error ครับ ไปเบิ่งครับ มันขึ้นอีหยังครับ เราว่ามัน มันปล่อยน้ำเข้าแล้วก็มันก็ปล่อยออกแล้วว่าเครื่องติดปกติแล้วว่าครับปล่อยมันทำงานครับครับปล่อยน้ำเข้าแล้วก็ปล่อยน้ำออกครับครับเดี๋ยวปล่อยปล่อยได้คราวหนึ่งครับแล้วว่ามันบ่ซักแล้วก็มันก็ปล่อยน้ำทิ้งไปถามจักคราวครับ มันสิเป็นจั่งใดเครื่องก็ยังใหม่อยู่ครับเจ็ดกิโลหกกิโลต้องเน้นเพจครับห้ากิโลอะซูมก่อนซูมก่อนซูมก่อนเจ็ดจุดห้ากิโลเห็นดุนมันครับเพราะว่ามันปล่อยน้ำเขาแล้วก็ปล่อยน้ำออกครับ แล้วมันขึ้นภาษาอังกฤษครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นอีหยังครับแล้วน้ำก็ไหลแห้งครับจากจากจากครับไหลจากจากนะครับนะครับภาษาอังกฤษโค้ด C E ครับแล้วก็มันก็สิปล่อยน้ำทิ่มแล้วว่าปล่อยน้ำทิ่มปล่อยน้ำทิ่มเองมันครับ เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คกันเลยครับครับหมางมากแล้วครับ ไปเบิ่งโค้ดในใบนั้นมันครับ C E มันเกี่ยวกับอันนี้ครับมอเตอร์น้ำเขาครับวาล์วน้ำเขาแต่ว่าวาล์วน้ำเขากับน้ำแห้งอยู่ก็บ่เกี่ยวกัน ครับอีกอย่างหนึ่ง pressure ครับเขาว่าเพราะว่ามันบ่มี แรงแห้งดันลมครับนี่ครับกระบอกลมมันมันจะมีน้ำเติมเข้ามามันก็สิมีแห้งดันเข้าไปในสาย มันบ่มีแห้งดันเข้าไป ให้ pressure มัน ทำงานครับ มันก็เลยฟ้อง error สี่ E เข้าว่าครับ แต่ว่าผมก็สิลองเปลี่ยนอันนี้เบิ่งครับ เปลี่ยน pressure เบิ่งเดี๋ยววัดเบิ่งไฟเบิ่งนะ เปิดแล้วเปิดแล้วครับ ไฟมา pressure บ่ แต่ว่าว่าวว่าวน่าสิ ว่าวน่าสิตัดไปครับว่า น้ำมันไหลเข้าแห้งอยู่นะครับ ไหลเข้าเร็วอยู่ เดี๋ยวเขาวัดเบิ่งไฟ ไฟกะ สองจุดหก ครับ จะวัดครับเหตุงานผู้เดียวครับ pressure ไฟมาเลี้ยง ครับ กระบอกลมครับ สิตันบ่ครับ แต่ว่าก็บ่น่าตันครับ เพราะมันยังใหม่อยู่ กับสายครับมันหัวบ่ ถ้าไปลองเปลี่ยน pressure ลองมาครับ สำรองครับ ว่ามันสิ ได้บ่ครับ ครับ เปลี่ยนครับ ครับหลังจากชับเบิ่งนะครับ ขึ้น สี่ E คือเราครับ สี่ E คือเก่าว่าวกับบ่ตาย pressure ก็บ่ตาย pressure ก็บ่เสียครับ มาเบิ่งแถวทางล่างครับระบบสายมัน สายมันสิขาดบ่ครับ ว่า กระบอกลมก็บ่ตายบ่รั่วครับ ยังใหม่อยู่บ่ มีหนังตายครับผมว่า บอกลมก็ดีอยู่ บ่ตันครับเพราะว่าผมลองเอา เติมน้ำเข้าไปนะครับน้ำมันออกมานี่ครับ แสดงว่าบ่ตันครับ แต่ว่าผมก็ไปเห็นครับมองหนึ่ง อยู่เทิงๆอยู่ขี้เกียจครับ หลีอยู่ไหนเลย เห็นบ่เนาะ พูดครับเสร็จแล้ว นะครับชื่อนะครับ หนูกัดครับนี่ครับ <laughs> หอยเขียวหนูครับ แม่นบ่ครับว่านี่หอยปาด ผมว่ามันห้อยหนูเหรอครับกัดนี่ ต่อมาหาเพชรเชอตัวนี้มันไปหลีอยู่ผมครับ เดี๋ยวได้ทำการ ให้ทำการ เปลี่ยนสายบ้างครับ ครับ เพชรเชอร์ครับ ไกลๆเพชรเชอร์พี่ ตัดเพชรเชอร์ครับ ตัดกล่องกัน คุเล่งคุเล่งครับ ซูมมาได้ บ่ได้ครับ เดี๋ยวถอดสายครับ คีมถอด สายมาเบิ่งกัน ห้าสี่ห้าพอครับ ลงไต่ครับ โอ้ย ครับ เดี๋ยวนะ ครับ หาสีห้อยหนูครับ มาหลีอยู่ซื้อพี่ครับแค่เกียร์พี่ครับแล้วไปทำการ หาว่าเปลี่ยนนะครับจะเข้าครับ ครับในซ้ายมาแล้วครับทำการเปลี่ยนครับ ใช่ไหมเฟชชื่อ ใช้เข้าไปครับ สายใหม่ครับ คีมดีเข้าไป จึ๊บจับจึ๊บจับ วางลงไปครับ งูกัดนะครับเสียบครับ ครับซุปลงไปครับ แล้วก็มา <coughs> ใส่ข้างในครับ <coughs> เดี๋ยวครับ เขียนกล่องกัน ครับ เกี่ยวสายลงมาเลยครับ ไปละโอ้ เห็นครับถ่ายเองครับขออภัยครับ เกี่ยวลงมานี่ครับ สองเกี่ยว ก็จังมา ซุบใส่ครับ เกี่ยวมากครับอึ๊บ ก็มารัดตัวนี้จักหน่อยครับ มารัดตัว หากาวจังหน่อย ทากาวนะครับหน่อยนึง บอกให้มันรุดครับ จะทาหลายนะครับมันจะไปอัดหู ถ้าจุขอบครับ ถ้าช่วงขอบขอบมัน ใส่ตะล็อกเข้าไปนะครับ ตะล็อกเข้าไป ลงไปครับ เศษเอียงครับ อึ๊บเนี่ย ชุบไปครับ อึ๊บอึ๊บดันเข้าไป เอ็นชุดนะครับเข้าไป อึ๊บ ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปครับ อึ๊บ แล้วก็ ซ้ายไปครับ ครับเดี๋ยวไป เทสลองมือครับใช้สายแล้วครับ ครับ ครับหลังจากเปลี่ยน สายเรียบร้อยครับ เทสครับ ที่ผ่านบ่ ว่าที่เกี่ยวกับสายที่เป็นน้ำ แต่ว่าวครับพันเปลี่ยน จะเข้าน้ำเขาดีบ่ น้ำก็ไหลแห้งนะครับ น่าจะ เราไม่จะเข้าครับ ถ้ามันจะขึ้น E E C บ่ครับ โอ้ น้ำจะเข้าครับ น้ำมันเต็มมันครับ รอแป๊บนึง ครับเปลี่ยน สายน้ำ สายอากาศครับ หนูกัดนึกมันหักหนูก็ครับว่าหนูนั่น มาเห็นครับมันขึ้นมัน สูงนะครับ ครับ ขี้หนูครับ หลีอยู่ในนี่ครับ หลีอยู่ในแก่ๆครับบ่เห็น ดึงไปดึงมาเห็นครับ ครับเดี๋ยวไป น้ำมันอันนี้ครับมันสิขึ้นบ่ ไปเรื่อยๆครับ ว่ามันสิซักบ่นะครับ ซ่อม นี่ครับตัดนะครับ อะไรครับซักแล้วครับ บ่ขึ้น C E นะครับอาจจะเป็นน้ำสาย อากาศนะครับ ครับสำหรับคลิปซ่อมเครื่องซักผ้า samsung ครับ อาการโค้ดเป็นโค้ด error ครับ C E ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ สวัสดีครับ สั่งนะครับ